ขอเจริญพรสาธุชนทุกท่าน วันนี้มาพบกับอาตมาภาพ พระวกรจันทาโพ กับเพจสื่อสารภาษาเขมรได้ง่ายนิดเดียว วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับอวัยวะบนใบหน้านะครับ มาเริ่มคำแรกเลยนะครับ คำว่า คิ้ว คิ้วภาษาเขมรพูดว่า អញ្ចើម អញ្ចើម แปลว่าคิ้ว คำต่อไป คำว่า ตา ภาษาเขมรพูดว่า ភ្នែក ភ្នែក คำต่อไป จมูก ภาษาเขมรพูดว่า ច្រមុះ ច្រមុះ คำต่อไป ปาก ภาษาเขมรพูดว่า មាត់ មាត់ สำหรับวันนี้ขอจบคลิปนำเสนอเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอเจริญพร